สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการสร้างแบบทดสอบนะครับซึ่งแบบทดสอบเนี่ยใน Classroom มันก็จะเป็นการใช้ตัวฟอร์มนะครับตัวฟอร์มในการสร้างแบบทดสอบนะครับซึ่งตัวแบบทดสอบเนี่ยมันก็ทำได้หลายอย่างครับตั้งแต่แบบตัวเลือกนะครับแบบเติมคำนะครับแบบที่สามารถอัปโหลดไฟล์ส่งได้นะครับหรือใช้ภาพหรือตัวคำถามเนี่ยเป็นตัวเลือกได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทีนี้การสร้างแบบทดสอบนะครับอย่างที่อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับเราสามารถสร้างใน Classroom ได้เลยนะครับโดยกดที่สร้างแล้วก็เลือกงานแบบทดสอบนะครับแล้วก็กดสร้างในนี้นะครับในฟอร์มนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างฟอร์มไว้ใน Google Drive นะครับสร้างฟอร์มไว้ใน Google Drive นะครับแล้วก็โหลดเข้ามาในนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะครับซึ่งเราสามารถโหลดได้กี่ครั้งก็ได้นะครับหรือไปโหลดในห้องอื่นก็ได้นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับให้เรากลับไปที่ตัวหน้าหลักนะครับนะครับออกมาให้เจอกับตัวกลุ่มแอปของ Google นะครับหรือ Google App นะครับตรงนี้นะครับเลือกไปที่ Drive นะครับเราจะไปสร้างแบบทดสอบก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาใส่ไว้ในชั้นเรียนนะครับเราสร้างแบบทดสอบไว้ก่อนนะครับทีนี้เพื่อให้หาง่ายนะครับเวลาเราที่เราจะโหลดใส่ใน Google Classroom นะครับเพื่อให้หาง่ายนะครับให้เรากดสร้างโฟลเดอร์ที่เอาไว้ทำแบบทดสอบนะครับให้เรากดสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับกดไปที่ปุ่มใหม่ครับเลือกโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์นี้นะครับเราจะเอาไว้จัดเก็บแบบทดสอบนะครับซึ่งเราสามารถมาสร้างแบบทดสอบไว้ก่อนนะครับหลายๆแบบทดสอบก็ได้นะครับแล้วเราก็เอาแบบทดสอบที่เราสร้างเนี่ยไปไว้ใช้ในภายหลังแบบทดสอบนะครับกดสร้างนะครับซึ่งแบบทดสอบที่เราจะทำเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์แบบทดสอบทั้งหมดนะครับอ่ะทีนี้เรามาสร้างฟอร์มนะครับให้กดไปที่ใหม่ครับเลือกเพิ่มเติมนะครับ Google Form นะครับตอนนี้มันเป็นฟอร์มที่ไม่มีชื่อนะครับเราก็ตั้งชื่อสมมุติว่าอันนี้เป็นแบบทดสอบอ่าก่อนเรียนนะครับวิชาการเขียนโปรแกรมนะครับคำอธิบายนะครับนะครับคำอธิบายเนี่ยเราจะใส่เป็นเทคตรงนี้ก็ได้นะครับนะครับหรือว่าเราจะมาอธิบายตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะลองใส่เป็นเพิ่มชื่อและรายละเอียดนะครับนี่คำชี้แจง นะครับ ให้นักเรียน นะครับ อันนี้คำอธิบายฟอร์มผมก็ใส่ว่า ข้อสอบมีทั้งหมด สิบข้อ ให้เวลาทำ สี่สิบเอ้ย ยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้ก็คือ คำอธิบายกับ แบบทดสอบนะคำชี้แจงเราใช้เป็นตัว text นะครับ อ่าทีนี้ฟอร์มฟอร์มไม่มีชื่อนะครับให้เราคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวมันจะโหลดชื่อตรงนี้ให้นะครับถือว่าถ้าเราไม่ต้องการ ใช้ชื่อนี้แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่า นะครับ จากนั้นเรามาดู นะครับตัวคำถามนะครับคำถามเนี่ย นะครับเราสามารถสร้างได้หลายแบบ นะครับเราสามารถสร้างได้หลายแบบนะครับซึ่ง เวลาที่เราเลือกประเภทคำถามเนี่ย เราก็มาเลือกนี้ครับเป็นคำตอบสั้นๆเป็นย่อหน้า นะครับเป็นหลายตัวเลือกหรือช่องทำเครื่องหมายนะครับหรือตัว drop down นะครับก็คือเลือกเลื่อนลงกดแล้วเลื่อนลงนะครับหรือการอัปโหลดไฟล์สเกลเชิงเส้นตารางหลายตัวเลือกนะครับอันนี้เราสามารถเอามาทำเป็นแบบทดสอบได้หมด นะครับทีนี้ เราจะตั้งให้มันเป็นแบบทดสอบได้ยังไงนะครับถ้าเป็น Google Form มันนี่ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลเฉยๆนะครับแต่ถ้าจะเป็นแบบทดสอบให้เรามาที่ตัวการตั้งค่าครับ ตรงนี้นะครับ นะครับเลือกตรงนี้นะครับแบบทดสอบ นะครับแล้วก็กดทำเป็นแบบทดสอบเห็นไหมครับ ทำเป็นแบบทดสอบ อ่าบันทึกไปก่อนนะครับ อ่าหลังจากให้มันบันทึกเป็นแบบทดสอบแล้วนะครับของใครที่เป็นเมลขององค์กรนะครับให้กดที่ฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบตรงนี้นะครับอย่างของผมเป็น .kpsp นะครับ มันเป็นอีเมลขององค์กรนะครับมันก็จะบอกว่าจำกัดสำหรับผู้ใช้ในโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีหรือไม่ นะครับ อันนี้ นะครับถ้าเราต้องการแค่ องค์กรของเราใช้ได้นะครับหรือนักเรียนในในโรงเรียนของเราใช้ได้ที่เป็นอีเมลของโรงเรียนเรานะครับเราก็กด ติ๊กถูกไว้แต่ถ้าเราอยากให้เด็ก ใช้ อีเมลอื่นทำได้นะครับแล้วก็กดออกนะครับเดี๋ยวผมจะกดติ๊กไว้นะครับ นะไม่แค่นักเรียนในโรงเรียนทำได้นะครับมันจะได้สะดวกเวลาที่เราโหลดคะแนน นะครับ จะจำกัดให้ตอบได้เพียงหนึ่งครั้งไหมนะครับถ้า อันนี้ครับ ถ้าถ้าตอบได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ เด็กจะต้องล็อกอินเข้าใช้ Google นะครับ ใช้ Gmail หรือ Gmail ขององค์กรเรานะครับ ก็จะตอบได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ทีนี้มาดูการนำเสนอนะครับ ความคืบหน้านะครับ แล้วก็การสลับเปลี่ยน ลำดับของคำถามนะครับ ตรงนี้ถ้าเราต้องการให้มันสลับลำดับของคำถามเราก็กดได้ นะครับ กดให้มันสลับนะครับก็สลับสุ่มมานะครับ สุ่มลำดับของการแสดงคำถามนะครับ แบบทดสอบเมื่อกี้นะครับ ผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ ดูคำถามที่ตอบผิด ดูคำถามที่ตอบถูก ดูคะแนนนะครับ การประกาศคะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบไหม หรือภายหลังจากการตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ บันทึกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่เราทดสอบตัวอย่าง นะครับ มาดูคำถาม นะครับคำถามข้อแรกนะครับ ถ้าถ้าเป็นแบบหลายตัวเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีไฟล์ Word อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวสมมติผมเปิดไฟล์ Word ของผมขึ้นมานะครับ ถ้าใครมีไฟล์ Word นะครับ ไฟล์ Word เนี่ย เราสามารถ Copy แล้วก็วางได้ทันทีนะครับ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยของผมมันเป็นกขคงใช่ไหมครับ ผมก็คัดลอกมา ผมจะไม่ใส่ตัวเลขไว้ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเวลาที่มันเรนดอมคำถามเนี่ยสลับคำถามเนี่ย มันจะได้ไม่มีตัวเลขกำกับนะครับ เราสามารถคัดลอกแล้วก็วางได้เลยนะครับ ส่วนตัวเลือกนะครับ เราไม่ต้องมาพิมพ์ทีละตัวครับ เรา คัดลอกมาเลยครับ อ่า สำหรับของใครที่ ที่ ที่ตัวเลือกมันอยู่เนี่ยครับ ให้ enter ลงมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคัดลอกไปไม่ได้นะครับ ให้ enter ลงมานะครับ ให้ enter ก่อนนะครับ ถ้าอยู่ข้างหลังมันจะ ไม่รันตัวเลือกให้นะครับ ผมคัดลอกเสร็จแล้วผมก็กด paste เห็นไหมครับกอไก่ขอไข่คอควายงองูนะครับ ง่ายนิดเดียว นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดเฉลย นะครับ กดเฉลยคำตอบ ข้อนี้ นะครับ กดเฉลยตรงนี้นะครับ ข้อนี้ผมจะให้หนึ่งคะแนนนะครับ หรือสองคะแนนก็แล้วแต่อาจารย์จะให้ นะครับ แล้ว ตัวไหนถูกนะครับ ข้อไหนที่นักเรียนเลือกเราจะได้คะแนนแล้วก็ติ๊กไว้ครับ นะครับ อันไหนถูกแล้วก็ติ๊กไว้สามารถติ๊กได้หลายตัวนะครับสมมุติว่าข้อเนี้ยมันมีข้อถูกอยู่สองข้อนะครับผมก็ติ๊กไว้สองข้อ นะครับดังนั้นนักเรียนเลือกข้อไหนข้อหนึ่งตรงเนี้ยมันก็จะให้คะแนนนะครับ เห็นไหมครับ ถามว่าลักษณะ ของภาษาระดับสูงตรงกับข้อใดนะครับ มีตัวแปรภาษาคือ compiler นะครับ อันนี้ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เห็นไหมครับพอเราเฉลยแล้วนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่เราบอกว่าข้อนี้เราเฉลยแล้วนะนะครับเป็นเป็นเป็นเฉลยของเราเป็นคำตอบที่ถูกนะครับแล้วก็คำตอบของข้อนี้ นะครับคะแนนของข้อนี้ได้หนึ่งคะแนนนะครับถ้าเราต้องการจะแก้เฉลยแล้วก็กดเข้าไปที่เดิมครับแล้วก็แก้เฉลยนะครับอันเนี้ย คือเฉลยนะครับทีนี้ข้อนี้จำเป็นต้องทำไหมนะครับก็คือจำเป็นนะครับอย่าลืมกดจำเป็น นะครับ อ่ามาดูอีกอันนึงนะครับ จุดสามจุดตรงนี้นะครับลองกดดูนะครับมันจะมีคำอธิบายไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบนะครับ สลับลำดับของตัวเลือกอันนี้ก็คือสลับช้อยครับถ้าเราต้องการจะสลับช้อยนะครับ เราต้องมาลบตรงนี้ออกนะครับ นี่ลบกอไก่ขอไข่ออกนะครับ เวลาสลับช้อยนะครับมันจะได้ ไม่มีกอไก่ขอไข่อยู่ข้างหน้านะครับอ่าผมให้มันสลับนะครับ อ่าผมลองไปดูตัวอย่างนะครับทีนี้พอทำเสร็จนะครับอาจารย์อยากดูตัวอย่างว่าฟอร์มที่อาจารย์ทำเนี่ยเวลาที่นักเรียนทำเวลาไปถึงนักเรียนนะครับมันจะแสดงตัวอย่างยังไงนะครับแสดงผลยังไงให้เรากดไปที่รูปดวงตาครับ แสดงตัวอย่างอ่านะครับทีนี้เด็กก็จะเห็นอย่างที่เราเห็นนะครับเวลาทำข้อนี้หนึ่งคะแนนเห็นไหมครับอ่าหนึ่งคะแนน อ่า แบบทดสอบก่อนเรียนอ่าลองคลิกดูครับคลิกนี้แล้วก็กดส่งนะครับ เราได้บันทึกคำตอบของคุณไปแล้วนะครับดูคะแนน นะครับเห็นไหมครับอันนี้คือการตั้งค่านะครับเราสามารถตั้งค่าว่าให้เด็กดูแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือหนึ่งข้อเสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้อปิดไปได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เพิ่มคำถามนะครับเรากดมาที่บวกครับการเพิ่มคำถาม กดมาที่บวกนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ข้อที่สองลงไป ข้อที่สองผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็ copy มานะครับ Ctrl C Ctrl V ได้เลยนะครับ อ่า ลบกอไก่ออกนะครับเพราะผมเดี๋ยวผมจะสลับตัวเลือกนะครับ อ่าจำเป็นนะครับเฉลยนะครับ ให้หนึ่งคะแนนนะครับเสร็จสิ้น นะครับเฉลยเสร็จเรียบร้อยนะครับสลับไหมนะครับสลับลำดับของตัวเลือกนะครับ อ่าตอนนี้ผมมีสองข้อนะครับผมอยากจะลองเทสดูนะครับเมื่อกี้เราให้มันสลับอะไรครับ สลับ ลำดับของคำถามนะครับผมจะลองให้มันสลับลำดับของคำถามนะครับ อ่าแล้วก็ สลับลำดับของตัวเลือกนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผม ให้มันจำกัด ไม่ให้จำกัดแค่เพียงครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเทสไม่ได้นะครับ แสงตัวอย่าง นะครับ ครั้งแรกที่มานะครับ อันนี้อยู่ข้อหนึ่งนะครับ ลักษณะของภาษาระดับสูงอยู่ข้อหนึ่งจุดประสงค์อยู่ข้อสองนะผมลอง refresh ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจุดประสงค์อยู่ข้อสองลักษณะเอ้ยจุดประสงค์อยู่ข้อหนึ่งลักษณะอยู่ข้อสองนะครับทีนี้มาดู ตัวเลือกมันสลับให้เราไหมเราลอง refresh ดูนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ทำให้ผู้เรียนนะครับ ลด ลดการลอกกันของผู้เรียนนะครับทำให้ผู้เรียนลอกกันได้ลำบากขึ้นนิดนึงนะครับ นะครับสองข้อนะครับอันนี้ก็คือแบบหลายตัวเลือกนะครับถ้าเราต้องการให้เป็นคำตอบสั้นๆเช่น ผม อยากให้นักเรียนทำแบบทดสอบที่เป็นคำตอบสั้นๆนะครับ จงหาคำตอบของนิพจน์ ของ หนึ่งคูณสอง หนึ่งอ่าหนึ่งบวก สองคูณสามนะครับอ่าหนึ่งบวกสองคูณสามเท่าไหร่ นะครับถ้าหนึ่งบวกสองคูณสามนะครับมันจะมีอยู่ อยู่อ่า สองคำตอบนะครับบางคนตอบหกบางคนตอบเจ็ด นะครับบางคนตอบหกบางคนตอบเจ็ดนะครับข้อนี้ ถ้าในทางเขียนโปรแกรมมันจะ ตอบเจ็ดนะครับตอบเจ็ด นะครับคณิตศาสตร์ตอบเจ็ดนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น แบบคำตอบสั้นๆนะครับ นะครับทีนี้การเฉลยคำตอบสั้นๆนะครับคำตอบสั้นๆเนี่ย นะครับ อ่าข้อนี้ให้สองคะแนนนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือเจ็ดนะครับ เจ็ด เห็นไหมครับ แล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าเรียนตอบเจ็ดก็คือถูก ถ้าไม่ได้ตอบเจ็ดก็คือผิดนะครับอ่ะลองเสร็จสิ้น นะครับ จำเป็น มันสลับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบตอบสั้นๆนะครับอ่ะเราลองมาดู การแสดงตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับคำตอบสั้นๆ เห็นไหมครับ refresh ดูเห็นไหมครับ มันจะสลับคำถามให้เรานะครับ นะครับลอง refresh ดูเรื่อยๆนะครับอ่ะเราลองมาตอบครับ มีตัวแปรเป็น compiler นะครับ ผมตอบหกถูกไหมนะครับ ส่งคำตอบครับ อ่ะดูคะแนนนะครับ ถูกข้อนี้ถูกข้อนี้ถูกข้อนี้ผิดนะครับคำตอบเป็นถูกคือเจ็ดอ่ะทีนี้มันมีปัญหาครับ ถ้านักเรียนรู้ว่าตัวเองอันไหนตอบถูกอันไหนตอบผิด นะครับ อันไหนนักเรียนตอบถูกหรือตอบผิดเนี่ยนะครับ มันจะ ทำให้ผู้เรียนนะครับ จำคำตอบแล้วไปบอกเพื่อน นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงหน้านี้ใหม่ได้นะครับ โดยเดี๋ยวผมจะเปิดหน้านี้ไว้นะครับ แล้วก็ลองมา refresh ดูอีกที นะครับ ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกแบบทดสอบ นะครับนี่ครับ พอประกาศคะแนนแล้วนะครับ เราลองติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ให้ดูค่าคะแนน นะครับ แล้วก็เอาออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็บันทึก นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการ การ กำหนดว่าผู้ตอบเนี่ยสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ เมื่อกี้คำถามที่ตอบผิดคำถามที่ตอบถูกแล้วก็ค่าคะแนนนะครับ อันนี้ผมเอาออกหมดเลย นะครับ แล้วก็ไปลอง ดูตัวอย่างนะครับ ดูว่าถ้าผม อลองแกล้งตอบผิดนะครับ ดูความแม่นยำนะครับ นะครับ เด็กจะตอบได้ดูได้แค่ความแม่นยำนะครับ จะไม่เห็นคะแนนนะครับ เด็กจะไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับ ตรงเนี้ย เราก็ เราก็สามารถให้เด็กดูได้นะครับ ถ้าแบบทดสอบของเราเนี่ยเป็นแบบทดสอบที่จะให้เด็กทำเล่นๆนะครับ หรือทำเพื่อทดสอบทดสอบความรู้ความจำของตัวเอง นะครับ ผมลองให้เรียนดูแค่ค่าคะแนนได้เฉยนะครับบันทึก อันนี้ผมทำแล้วลอง refresh นะครับ ดูคะแนนนะครับ เห็นไหมครับ เด็กจะเห็นแค่ค่าคะแนน นะครับนะครับ เด็กได้สองอันนี้ได้ศูนย์นะครับ แสดงว่าเด็กรู้แล้วว่าตัวเองอันไหนตอบถูกอันไหนตอบผิดนะครับ แค่นี้เด็กก็รู้แล้วนะครับ ก็สามารถบอกต่อเพื่อนได้แล้วนะครับ ว่าคนนี้คนนี้ตอบคนนี้ไม่ได้นะแต่มันผิดนะครับ ต้องตอบคนอื่นนะครับ ลองมาตั้งค่าอีกครับ ผมลองอ ภายหลังนะครับภายหลังจากการตรวจ สอบด้วยตนเองนะครับลองการประกาศคะแนนเนี่ยลองมาติ๊กเลือกอันนี้นะครับ เรากดบันทึก ลอง refresh ดูนะครับ อันนี้ผมกดส่งนะครับ เราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วนะครับถ้าเรามาติ๊กภายหลังเนี่ยเด็กจะไม่สามารถดูคะแนนได้นะครับชื่อมันก็เหมาะ เวลาที่เราจะทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับแล้วจะไปประกาศคะแนนให้เด็กรู้ทีเดียวนะครับเหมือนกับเวลาให้เราให้เราอ่ะให้เด็กนั่งทำต่อหน้าเรานะครับแล้วก็ส่งกระดาษคำตอบมาใช่ไหมครับเด็กจะไม่รู้ว่าตัวเองได้กี่คะแนนจนกว่าเราจะตรวจเสร็จแล้วก็ประกาศอีกทีหนึ่งนะครับการเลือกให้ ให้มันอ่า ภายหลังหลังจากตรวจข้อสอบด้วยตนเองเนี่ยก็คือเด็กจะไม่รู้นะครับก็คือรอประกาศทีเดียวนะครับ ถ้าเราทันทีหลังจากส่งคำตอบเนี่ยเด็กก็จะเห็นคะแนนของตัวเองทันทีนะครับสามารถ รู้คะแนนของตัวเองทันทีนะครับ นะครับ อ่า นะครับถ้าเราติ๊กข้างบนแต่ว่า แต่ว่าเลือก ติ๊กข้างบนแต่ว่าเลือกเป็น ภายหลัง ทันทีหลังจากส่งคำตอบนะครับ เด็กก็จะสามารถดูความแม่นยำหรือดูคำตอบของตัวเองได้ว่าตัวเองตอบอะไรไปนะครับ คือเช็คได้นะครับ สามารถเช็คได้นะครับสำหรับอันนี้ก็คือการ สร้างแบบทดสอบพื้นฐานนะครับเราก็มาดูการตั้งค่าการสร้างคำถามการเพิ่มคำถามนะครับเราจะสร้างแบบ ตัวเลือกยังไงนะครับเราสามารถ Copy จากไฟล์ Word มาได้นะครับ นะครับเราสามารถเฉลยแล้วก็ให้คะแนนได้นะครับเราสามารถทำเป็นแบบ คำตอบสั้นๆหรือแบบอื่นได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงนะครับ ให้เป็นการเจาะลึกนะครับว่าคำตอบสั้นๆย่อหน้าการทำเครื่องหมายเนี่ยถ้าเราจะทำนะครับจะมีตัวอย่างการทำอย่างไรนะครับหรือการให้คะแนนอย่างไร นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง นะครับ การเพิ่มคำถามเพิ่มยังไงก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับเพิ่มคำถามนะครับ ถ้าจะลบก็กดตรงนี้ครับถังขยะ นะครับกดลบ นะครับสำหรับ การใช้รูปภาพนะครับเป็นคำถามเนี่ยเราก็สามารถใช้รูปภาพได้นะครับ ใช้รูปภาพได้ นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้พูดคลิปหน้านะครับคลิปนี้มันเริ่มจะยาวแล้วนะครับ อ่ะทีนี้พอเราสร้าง เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราจะ โหลดเข้าไปไว้ในแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ตรงเนี้ย ตอนเนี้ยใน Google Drive ของเรานะครับ เราก็มีแบบทดสอบอยู่อันนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปใช้ใน Classroom นะครับ ก็คือแบบทดสอบที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ นะครับ มีคำถามอยู่ สาม ข้อนะครับ การตอบกลับ หก ก็คือที่เราเทสเมื่อกี้นะครับ เราสามารถมาดูการตอบกลับของผู้เรียนว่าใครตอบอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น กดมาที่การตอบกลับใช่ไหมครับ นี่ครับคำถามก็คือคำถามที่เราแก้ไขนะครับ การตอบกลับก็คือคำถามที่มีคนตอบกลับนะครับ จะดูข้อมูลสรุป หรือดูข้อมูลเป็นคำถาม หรือดูแยกรายการนะครับ นะครับ คนนี้ตอบผิดนะครับดูคนต่อไปนะครับ ตอบถูกเห็นไหมครับ ดูคนต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างแบบทดสอบแล้วก็ โหลดคำถามที่เราได้สร้างไว้เนี่ยครับ เข้าไปใน Classroom นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ